สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
น้องจัดกำลังแต่งตัวอยู่นะจ้า แต่งตัวจะไปโรงเรียนแต่เช้าเบิ่งหุ่นจ้า สันใหญ่คักบ่ เดี๋ยวนี้ใส่เนคไทอยู่จ้าตอนนี้ โอ๊ยตาย แต่งตัวอยู่ห้องยายเฒ่านะจ้า แต่งตัวอยู่ข้างล่าง หันหน้ามาแหน่ แล้วส่องแต่กระจกเลย ฟุ้ยอยู่ หุ่นดีบ่จ้า อึดปืดเยอะ <laughs> แต่งตัวแล้วเดี๋ยวยายเฒ่าเพิ่นก็สิมาเปียผมให้จ้า
เข็มขัด
ให้เข็มขัดก็เอาไปใส่ทำไมคะ
ลืมค่ะ ลืม เอา
ใส่หลวมบ่ละเข็มขัด บ่แม่นมันบ่รอบเอวแล้วบ่
ล้ม เอา
เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนน้องจัดเปียผมนะจ้ะ ยายบัว เอา บุยบ่สวัสดีจักคำแหน่
สวัสดีจ้า
อันยายเฒ่าสิถักผมให้น้องจัดเด้อจ้ะ อ่ะ ลงมาให้ยายถักให้
มันสินั่งใส่กัน
มันก็สินั่งพื้นนั่นแหละ อันนี้ในห้องยายเด้อจ้ะ ในห้องยายเฒ่าเพิ่น ห้องก็บ่ใหญ่เด้อจ้ะ สิถ่ายให้เบิ่ง จะถ่ายให้ดู ส่ำนี้จ้ะ เพราะว่าเป็นห้องยายอยู่คนเดียวจ้ะ กำลังถักผมให้กัน คันหัวยุ่งก็ด่ากันไห้บัดนี้ อันนี้ผมหัวแต่สระก็เลยบ่ได้ด่ากัน เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนเปียได้แล้วนะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งท้ายให้เบิ่งกำลังเปียเนี่ยย่างให้ยายไหมอ้วน
เอ๊ะอีมันเอาอย่างไว้ใส่วะ
แล้วเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะไป ขอบคุณค่ะยายไป ไปที่นี่ เอากระเป๋า
ทำไมอันนี้มัน
ย่างถุงมันง่ายไม่เอาไปใส่
ได้ซื้อไม่หมดเด้อจ้าเพราะว่าผู้ใหญ่คักรองเท้าก็ได้ซื้อไม่เบอร์เท่าใดนั่นอ้วน
เบอร์40จ้ะ
เก็บไว้อันเก่า
นั่นเต็มอยู่นั่น 3-4 คู่เทอมหนึ่งตั้งว่าหลายคู่เนาะเบอร์40พะนะจ้าไปที่นี่เดี๋ยวไปเบิ่งตอนส่งน้องจัดอยู่หนังเรียนเลยจ้าบ๊ายบายค่ะคุณยายบรี
บ๊ายบาย
บุยน้องจัดกำลังสิย่างไปถามแม่สิไปส่งเลยจ้าขี่มอไซค์ไปส่งโรงเรียน ลูกน้อง3ตัวจ้าเดี๋ยวจังไปเบิ่งตอนอยู่โรงเรียนอีกเที่ยหนึงนะจ้าเพิ่นขับรถ <laughs> ขับเองบ่พี่จัดขับเองบ่ลองนั่งก็ดูลองนั่งก็ดู <laughs> โอกาสจ้าขี่ย่านขี่ย่านนะจ้าอันนี้บริเวณรอบๆบ้านค่ะพูนต้นไม้บางเฮียนบ่จ้าอันนี้หน้าบ้านจ้าย้อนแสงก็ขอโทษด้วยจ้าจ้าเดี๋ยวกะไปพ่อกำลังจัดอยู่หน้าโรงเรียนเลยค่ะ
บ่กล้าจ้า ทางไปโรงเรียนน้องจัดจ้า
ใช่ให้เบิ่งดวงอาทิตย์นั่นนะกำลัง
กำลังขึ้นจ้าดวงอาทิตย์
ขึ้นโดนแล้วไปตอนนี้น้องจัดกับเข้ามาฮอดโรงเรียนแล้วเด้อจ้าแต่ทันได้มีคนมาจักคนอยู่คิดว่า <laughs> ว่างเปล่ามาก
ประตูจับประตูเปิด
อะไรนะเอาหันมาสวัสดีปิดคลิปให้หน่อย
สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องจันเว้นก็ขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าน้องจันมีสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ